สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor Doctor V Channel นะครับ เมื่อวานได้รับหนังสือเล่มหนึ่งจาก คุณหมอรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ชื่อหนังสือคัมภีร์สุขภาพดีนะครับ ซึ่งคัมภีร์สุขภาพดีเนี่ยนะครับ ก็ เขียนว่าเป็น Healthy Life Bible นะ สุขภาพดีได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ พิมพ์ครั้งที่สองแล้วนะ เป็นหนังสือที่มีความหนา นะครับสี่ร้อยกว่าหน้านะครับ ก็เขียนโดยคุณหมอสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือคุณหมอสันใจยอดศิลป์นะ หรืออาจารย์สันนะ อันนี้ท่านท่านนี้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะรู้จักเพราะว่าท่านอาจารย์หมอสันเนี่ยท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะทางสุขภาพท่านหนึ่งที่โด่งดังในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งโอ้คนนี้ก็ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็รู้จักนะ แพทย์หญิงดรพิจิกาวัชราภิชาตินะ หรือเขาเขียนว่าหมอไมค์นะครับ ซึ่งก็คือน้องไมค์นะ น้องไมค์กับผมเนี่ยก็รู้จักกันในการเรียน ในสถานที่ที่หนึ่งก็คือเรื่องเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับ ก็ได้รู้จักกันแล้วก็ปรากฏว่า น้องไมค์เนี่ยเขาก็เลยบอกพี่วีสนใจไหมหนังสือเล่มนี้คัมภีร์สุขภาพดีนะเขาจะส่งมาให้นะครับ แล้วเขาก็ส่งมานะ เพิ่งได้รับเมื่อวาน พอได้รับเมื่อวานแล้วก็โอ้โหดีใจนะ พอเปิดมาอ่านเนี่ยโอ้โหเนื้อหาเป็นภาพพิมพ์สีสี เป็นคัมภีร์สุขภาพจริงๆนะ เป็น Healthy Life Bible อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ แต่ที่ผมสนใจอันหนึ่งเนี่ยก็คือ อ พอเปิดมาอ่านเนี่ย <coughs> มีบทบทหนึ่งนะครับ บทที่ สี่จุดเจ็ด โรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์นะ โรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ ก็คือเป็นโรคที่ คนทั่วไปเนี่ยชอบมาหาผมนะ แล้วก็ผมเจอคนไข้ที่เกี่ยวข้องกับโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เลยได้อ่านดูแล้วก็บอกว่าเออ เนื้อหาเนี่ยเขียนอยู่แค่ประมาณสักไม่ถึงสิบหน้านะ แต่ครอบคลุมโรคนี้ได้ทั้งหมดเลย ก็เลยคิดว่าผมจะเอารีวิว นะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังนะ ก็เนื้อหาของโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์เนี่ยจากหนังสือคัมภีร์สุขภาพดี ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อมาเองนะ ไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ แต่ว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ในมุมมองของโรคสมองเสื่อมเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าแพทย์เนี่ยมองโรคสมองเสื่อมจากสองมุมมองนะ สองมุมมอง มุมมองที่หนึ่งก็คือระดับความเสื่อมของสมอง นะครับ ก็คือว่าเสื่อมมาก เสื่อมน้อย เสื่อมปานกลางนั่นเองนะ อีกมุมมองหนึ่งเนี่ยก็มองว่าไอ้โรคสมองเสื่อมเนี่ยมันมีพื้นฐานที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมเนี่ยจากเหตุอะไร นะครับ นะ เอามุมมองแรกก่อนนะครับ ระดับความเสื่อมของสมองนะ คนก็จะบอกว่าโรคอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมเนี่ยนะครับ ก็มีสามระดับนะหนึ่ง สอง สามนะระดับน้อยระดับปานกลางระดับรุนแรงนะครับ โดยเขาแบ่งอย่างไรรู้ไหม ถ้าเป็นระดับเล็กน้อยเนี่ยนะครับหรือหรือว่าเราเรียกว่า mild cognitive impairment นะ เอ็ม ซี ไอ เนี่ยนะครับคือมีการสูญเสียการทำงานของสมองในมิติใดมิติหนึ่งหรือหลายมิติจากแปดมิตินะครับ มิติที่หนึ่งคือสตินะสติก็คือที่เราจะทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับสองคือความจำ สามการพูด สี่การเข้าสังคม ห้าการเคลื่อนไหว หกการรับรู้สิ่งเร้า เจ็ดการใช้ดุลพินิจและแปดการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับก็คือหมายความว่าถ้ามีการสูญเสียสมองส่วนใดมิติใดมิติหนึ่งในนี้เนี่ยหรือหลายๆมิติเนี่ยนะครับ เช่น นึกชื่อคนไม่ออก ตั้งสติไม่ค่อยได้สนใจอะไรต่อเนื่องไม่ติดนะแพทย์ก็จะให้ทำการทดสอบทดสอบหนึ่งที่เขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอส อี นะมันย่อมาจาก Mini Mental State Examination นะครับ วัดเลยเป็นคะแนนสามสิบคะแนนแล้วดูซิว่าคนคนนั้นเนี่ยเเสียไปกี่คะแนนนะครับถ้าเสียนิดหน่อยก็คือเสียตามมิติเหล่านี้ก็จะวินิจฉัยว่าเป็น mild cognitive impairment นะอันนี้คือระดับเล็กน้อย ถ้ามากขึ้นล่ะก็เป็นสมองเสื่อมระดับปานกลางนะครับระดับปานกลางเนี่ยจะเอาเกณฑ์การสูญเสียความสามารถในการใช้อุปกรณ์ประจำอุปกรณ์จำเป็นประจำวันนะหรือ instrumental activity daily living นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งในเจ็ดนี้ไม่ได้ คืออะไรบ้างอ่าหนึ่ง ไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้นะครับเพราะต้องเพราะใช้อุปกรณ์สื่อสารทางไกลเช่นโทรศัพท์ Facebook ไลน์ ไม่เป็นเนี่ยอันนี้ถือว่าอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้สองคือ เคลื่อนที่ของตัวเองไม่ได้มี transportation ไม่ได้เช่นขึ้นรถเมล์ไม่เป็นขับรถเองไม่ได้ นะสามเตรียมอาหารเองไม่ได้นะต้องอาศัยคนอื่นทำให้เริ่มเยอะขึ้นแล้วเห็นไหมช้อปปิ้งเองไม่ได้ข้อที่สี่ข้อที่ห้าดูแลห้องหับที่ตัวเองอยู่ไม่ได้ข้อที่หกบริหารยาไม่ได้ คือบางคนเนี่ย มียาที่ต้องกินนะกินเช้ากินกลางวันกินเย็นบริหารตัวเองไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้เจ็ดก็คือบริหารเงินตัวเองไม่ได้เช่นจ่ายบิลต่างๆไม่ได้อันนี้ถือว่าถ้ามีการเสียในมิติเหล่านี้เนี่ยนะครับเกณฑ์เหล่านี้น่าจะถือว่าเป็น ระดับปานกลางแล้วนะนะ ทีนี้ระดับรุนแรง ถ้าระดับรุนแรงนี่คือเสียอะไรเสียกิจวัตร ในประจำวันในชีวิตเลย activity daily living อย่างใดอย่างหนึ่งในห้าอย่างนี้คืออาบน้ำแปรงฟันไม่ได้นะเสียเยอะแล้วเป็น personal hygiene เนี่ยทำไม่ได้นะครับ สองคือแต่งตัวเองไม่ได้นะ สามคือกินเองไม่ได้สี่ขับถ่ายเองไม่ได้และห้าเดินเองไม่ได้ ถ้าทำ ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อม ที่อยู่ในระดับรุนแรงนะครับนะ ทีนี้นี่นี่คือมุมมองของระดับความรุนแรงทีนี้มันมีมุมมองของโรคพื้นฐานที่ทำให้สมองเสื่อมด้วยนะครับเช่น อย่างเราจะบอกว่าคนไข้เนี่ยความจำเสื่อมเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ต้องบอกว่าไม่จริงทั้งหมดนะแต่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นความจำเสื่อมเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์อันนี้เรื่องจริงนะครับนะก็อันที่หนึ่งคือพื้นฐานโรคคือโรคอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์เนี่ยมันเกิดจาก มันมีโปรตีนที่ผิดปกตินะครับนะ ไปเกาะในตามที่ต่างๆนะครับ เป็น plaque นะ beta amyloid plaque นะครับ พวกนี้เวลาไปเกาะเนี่ยทำให้สมองส่วนนั้นเสียหน้าที่ไปนะครับหดเหี่ยวลงไปไปเอ็กซเรย์สมองก็จะเจอว่ามีปัญหานะพวกนี้ก็จะวินิจฉัยอัลไซเมอร์ได้นะครับ สองก็คือพวกโรคหลอดเลือดนะเช่นคนเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นหลอดเลือดสมองเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะพัฒนาขึ้นมาจนความจำ เขาไม่ดีนะครับพวกนี้ก็จะเป็นโรคพวกที่เขาเรียกว่า vascular dementia เห็นไหมมันไม่ใช่อัลไซเมอร์อย่างเดียวนะครับ อันที่สามนะที่เจอบ่อยๆอีกอันหนึ่งคือ dementia with Lewy body Lewy body เนี่ยมันเป็นโปรตีนผิดปกติอย่างหนึ่งนะแต่มันไม่ใช่อัลไซเมอร์นะมันเป็น Lewy body ถ้ามันไอ้ Lewy body เนี่ยถ้ามันไปเกาะอยู่ที่บริเวณที่ก้านสมองเนี่ยคนไข้คนนั้นก็จะเกิดเป็นพวกพาร์กินสันได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าไปเกาะที่ส่วน สมองส่วนอื่นๆที่ใช้ในการคิดพิจารณาเนี่ยคนไข้เหล่านั้นก็จะเป็นโรค dementia ได้นะเขาเรียกว่า dementia with Lewy body นะครับ และอันที่สี่คือมันฝ่อเฉพาะส่วน frontotemporal คืออยู่ตรงนี้ด้านหน้าและด้านข้างกลีบข้างเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกว่า frontotemporal dementia นะครับอันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะไม่ทราบสาเหตุทำไมมาฝ่อตรงนี้นะครับก็จะบางคนก็จะมีปัญหาทางจิตเวชนะ เห็นไหมว่าแม้แต่มุมมองของโรคสมองเสื่อมเนี่ยก็ยังแบ่งเป็นสองอย่างนะครับนะ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราจะเออเราเจอคนคนไข้คนหนึ่งแล้วที่ว่าเราคิดว่าเป็นโรคความจำเสื่อมแล้วเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะเป็นอะไรเป็นเอ่อ Lewy body เป็น frontotemporal dementia หรือเปล่าหรือเป็น vascular dementia หรือเปล่าบางทีเนี่ยมันจะมีโรคที่คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่โรคสมองเสื่อมนะเช่น เขาขาดวิตามิน บี สิบสอง เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไปคลินิกต่างๆและไปโรงพยาบาลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคสมองเนี่ย บางทีท่านจะสังเกตได้ว่าหมอเขาชอบจ่ายวิตามิน บี สิบสอง นะ นะ เพราะ บี สิบสอง เนี่ยมันเป็นวิตามินที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่มีอาการคล้ายๆจะเป็นสมองเสื่อมเนี่ยนะครับหมอเขาจะต้องตรวจอะไรบ้างอ่าหนึ่งเขาต้องตรวจ บี สิบสอง แน่ บี สิบสอง level ในเลือดวิตามิน ดี level นะครับ การตรวจคัดกรองโลหะหนักนะบางคนเนี่ยมีพิษโลหะหนักในตัวเนี่ยก็จะทำให้ เหมือนโรคลักษณะความจำเสื่อมได้นะครับต่อมไทรอยด์นะ ฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำจนเกินไปเนี่ยก็จะดูเหมือนคนความจำเสื่อมนะครับแล้วก็พวกโรคโลหิตจางนะแล้วก็เรื่อง ยาบางอย่างเช่นกินสเตียรอยด์กินดิจ็อกซินยาโรคหัวใจบางอย่างอินเตอร์เฟอรอนฟลูนาริซีน นะยาความดันบางชนิดยาลดกรดบางชนิดแม้แต่ยาลดไขมันนะอันนี้ก็ต้องมาดูนะว่ายาเหล่านี้อาจจะมีผลที่ทำให้โรคความจำเสื่อมเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะรักษานะโรคความจำเสื่อมเนี่ยต้องบอกว่าก็มีการรักษาด้วยตัวเองกับไปหาหมอถูกไหม การรักษาโรคด้วยตัวเองเนี่ยนะ คือต้องบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้คนไข้เกิดโรคอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมต่างๆเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วเราก็ทำได้เช่น คนเป็นความดันคุมความดันให้ได้ คนอ้วน คนเป็นเบาหวานไม่ได้ออกกำลังสูบบุหรี่ซึมเศร้านะครับ หรือว่าไม่ไม่ฝึกสมองในการเล่าเรียนไม่อ่านหนังสือไม่อะไรเลย พวกเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเหตุนะให้ให้เกิดความจำเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตรงข้ามล่ะ มีการฝึกฝนสมองเป็นประจำศึกษาเล่าเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องไปเรียนในโรงเรียนนะ อาจจะเรียนอะไรเป็นความรู้ใหม่ๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเข้าสังคมนะไม่ให้มีซึมเศร้าไม่สูบบุหรี่ ฝึกออกกำลังกายควบคุมเบาหวาน ควบคุมน้ำหนักตัว ควบคุมความดันเนี่ย เห็นไหมว่าการทำเหล่านี้มันทำให้ความจำเสื่อมเนี่ยโอกาสเป็นน้อยลงได้ แล้วก็รักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ ฝึกการกินอาหารที่เป็น plant based เป็นหลักนะครับ ท้าทายสมองนะฝึกท้าทายสมองเล่าเรื่องตลกให้คนอื่นฟังเอออาจารย์เขาก็เขียนสนุกดี การเรียนภาษาใหม่ๆ การกลับเข้าไปเรียนดนตรีเต้นรำไปงานไปฝึกงานวิชาชีพที่ซับซ้อนขึ้นเขียนหนังสือเลย ร้องเพลงเล่นไพ่วาดรูปเป็นต้นนะครับ ฝึกสมาธิโอ้โหเนี่ยแน่ชัดเลย มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนที่ พบว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันเชื่อมโยงไปกับ การเพิ่มขึ้นของ synapse นะในสมองได้นะครับ คนที่นอนไม่หลับก็ต้องให้นอนหลับให้เป็นเวลานะ ผมพูดไปหลายคลิปนะเกี่ยวกับเรื่องของ sleep hygiene ต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องไปทบทวนในคลิปเก่าๆของผม ซึ่งถ้าเรานอนหลับได้เนี่ย สมองเราก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆนะครับ เห็นไหมว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกรายละเอียดมากเลยนะ นอกจากนั้นเขายังบอกข้อมูลเรื่องอาหารกับสมองเสื่อมด้วยนะ แต่วันนี้คงจะไม่อ่านละ พูดถึงยารักษาโรคสมองเสื่อมบ้างนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ยาที่ได้ผลเนี่ย ที่ทำให้หายเลยเนี่ยมันยังไม่พบใช่ไหมเราพบว่ามียาที่ช่วยได้อยู่หลายกลุ่มทีเดียวนะครับ เช่นวิตามินรวม นะ cholinesterase inhibitor อันนี้เป็นยาที่ติดมือหมอสมองเลยนะครับ ก็จะให้เพื่อไปเพิ่มสารสื่อประสาทให้เซลล์สมองเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นได้นะครับ ตัว memantine นะก็ไปออกฤทธิ์บล็อกตัวรับที่เซลล์สมองนะที่เขาเรียกว่า เอ็น เอ็ม ดี เอ นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Namzaric Namzaric นะครับ และสุดสุดท้ายเนี่ยกลุ่มพวก monoclonal antibody อันนี้เป็นยากลุ่มใหม่เลยนะครับ เช่น aducanumab นะพวกนี้ยังไม่มีใช้ในประเทศไทยนะ แต่ใน ยาพวกนี้ที่ออกใหม่ๆเนี่ยมัน attack เลยที่ beta amyloid นะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอัลไซเมอร์ทั้งหลายเนี่ย นะเป็นความหวังนะว่าใช้ยากลุ่มนี้จะไปเอาพวก beta amyloid plaque ที่มันมันเกาะอยู่ในสมองแล้วเนี่ย move มันออกไปทำลายมาโดยตรงนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าแพงนะแล้วก็มีเฉพาะที่อเมริกาและญี่ปุ่นนะที่ approve ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าอีกอย่างต่ำๆ สี่ห้า ปีนะถึงจะเริ่มเข้าเมืองไทยนะครับ อันนี้เอามาอ่านให้ฟังแค่ไม่กี่หน้านะ น่าสนใจไหม คัมภีร์สุขภาพดีนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อมาอ่านเองนะครับ ผมเอามาให้เล่าให้ฟังบทหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง และมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ